โรงเรียนบ้าน Talingchan-Sangkaew สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ตำบลบ้านหินโงม อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน มีนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบ คน มีนางพงทองชนะบุญดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้าน Talingchan-Sangkaew เดิมชื่อโรงเรียนบ้านตลิ่งชัน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อาศัยศาลาวัดบ้านตลิ่งชันเป็นที่เรียนชั่วคราว ภายหลังย้ายโรงเรียนมาตั้งอยู่บนพื้นที่ปัจจุบันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนบ้าน Talingchan-Sangkaew เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตราประจำโรงเรียนเป็นรูปหยดน้ำมีบัวอยู่พ้นน้ำแสดงถึงผู้ที่สว่างด้วยปัญญา อักษรย่อโรงเรียนคือ ตจุด สจุด สีประจำโรงเรียนคือแสดน้ำเงิน ด้านการบริหาร บริหารงานโดยนางพงทองชนะบุญผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้ที่คอยกำหนดทิศทางในการพัฒนา และได้แบ่งการบริหารภายในโรงเรียนออกเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยมีคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้คอยกำกับดูแล และให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารงานด้านบุคคล วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้าน Talingchan-Sangkaew มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมนำความรู้ ครูใช้เทคโนโลยีมีนวัตกรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่การบริหารแบบมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ของโรงเรียน แต่งกายดีมีวินัย ใจกตัญญู ด้านการดำเนินงานตามนโยบาย โรงเรียนบ้าน Talingchan-Sangkaew ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย สาม ดี สี่ รู้สู่ สาม สุขของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งอย่างต่อเนื่องได้แก่ หนึ่ง การบริหารดีประกอบไปด้วย จุดเน้นที่ หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนมีโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและความตระหนักในการน้อมนำพระบรมราโชบายและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนดวิสัยทัศน์หรือเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียน ครูผู้สอนแต่ละระดับชั้นมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยการบูรณาการเข้ากับหน่วยการเรียนรู้ในรายวิชาที่เกี่ยวข้อง มีการบริหารจัดการโรงเรียนตามแนวทางการดำเนินงานของกิจกรรมหรือโครงการที่เกี่ยวข้องคือโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา กิจกรรมการเข้าค่ายเยาวชนคนคุณธรรม กิจกรรมดำนาปลูกข้าว และมีการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธโดยสพฐอย่างต่อเนื่อง มีการวางแผนและการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อใช้ดำเนินกิจกรรมการดำนาปลูกข้าว มีการประชุมระหว่างผู้บริหารคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกในการดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง จุดเน้นที่ สอง การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระบบประกันภายในสถานศึกษา และมีการประกาศกำหนดมาตรฐานและค่าเป้าหมายคุณภาพที่จะเกิดแก่ผู้เรียน มีการขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา คู่มือการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และมีการรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาตรงตามเวลาที่กำหนด มีผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา และประเมินภายนอกบรรลุตามค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือระดับดีขึ้นไป จุดเน้นที่ สาม ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้จัดแนวทางการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ เช่น กิจกรรมการเดินทางไกลเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมแนะแนวและชุมนุมรักการอ่าน กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในเป็นต้น มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เพื่อนำมาจัดทำเป็นฐานข้อมูลในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จุดเน้นที่ สี่ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนได้นำรูปแบบบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยใช้สร้างแก้วโมเดล และได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดงหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาคเรื่อง รูปแบบบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยสร้างแก้วโมเดล โดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา จากรูปแบบบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยสร้างแก้วโมเดล ทำให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาทั้งในด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์และด้านวิชาการ โดยเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ จุดเน้นที่ ห้า โรงเรียนสวยห้องเรียนงามสู่โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนมีการประชุมเพื่อวางแผนกำหนดทิศทางการพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน จัดทำแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนการปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา และมีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์พัฒนาสิ่งแวดล้อมในการดำเนินงาน มีการฝึกระเบียบวินัยในการทำความสะอาดโรงเรียน โดยการแบ่งขอบเขตบริเวณทำความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียน คณะครูได้มีการจัดเตรียมห้องเรียนเพื่อพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนอย่างสวยงามทั้งหน้าห้องเรียน และภายในห้องเรียนมีมุมความรู้รอบห้องเรียน และโรงเรียนมีประตูเข้าออกทางเดิน ทางรถและระบบความปลอดภัยในโรงเรียนเป็นอย่างดี สอง การสอนดีประกอบไปด้วย จุดเน้นที่ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรม โรงเรียนบ้าน Talingchan-Sangkaew มีการพัฒนาหลักสูตรวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเป็นสื่อในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ที่สอดคล้องกับหลักสูตรและโครงสร้างรายวิชา มีการใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ห้า ขั้นตอน และแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมาเป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ สอง การจัดการศึกษาปฐมวัย ในระดับปฐมวัยได้มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามหลักสูตรปฐมวัย จัดทำผลการประเมินพัฒนาทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญา มีแผนปฏิบัติงานของโรงเรียนที่ให้ผู้ปกครองชุมชนได้มีส่วนร่วมอาทิเช่น การประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง กิจกรรมดำนาในแปลงนาสาธิต นอกจากนี้แล้วครูผู้สอนมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และได้ใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการการเรียนรู้ ซึ่งครูได้ประเมินตามสภาพจริงเพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุงและแก้ไขผู้เรียนได้ตรงจุด จุดเน้นที่ สาม การส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที โรงเรียนได้ประชุมและวางแผนการดำเนินงานเพื่อวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โดยกำหนดให้ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด อีกทั้งมีแผนงานนิเทศภายในสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนได้นำผลการทดสอบของผู้เรียนมาวิเคราะห์หาสาเหตุและปัญหา เพื่อจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น จากผลการดำเนินงานดังที่กล่าวมาส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มสูงขึ้น ดังนี้ ผลการประเมินความสามารถในการอ่านระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งด้านการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่องมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก คะแนนเฉลี่ยเรียงลำดับโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งรายวิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศลำดับที่ สามสิบสอง รายวิชาคณิตศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศลำดับที่ สามสิบหก รายวิชาวิทยาศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศลำดับที่ แปด และคะแนนเฉลี่ยรวม สี่ รายวิชาลำดับที่ สิบเจ็ด จุดเน้นที่ สี่ กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้ หก มิติคุณภาพ ครูผู้สอนโรงเรียนบ้าน Talingchan-Sangkaew ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อนำมาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning พร้อมทั้งสร้างหรือใช้สื่อการสอนที่ทันสมัยดึงดูดความสนใจของนักเรียน เน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้มากที่สุด มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนและเรียนรู้อย่างสนุกสนาน นักเรียนได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์จากการตอบคำถาม ฝึกทักษะการสื่อสารจากการนำเสนอหน้าชั้นเรียน ซึ่งครูผู้สอนมีบทบาทเป็นผู้ให้คำแนะนำและควบคุมให้กิจกรรมการเรียนรู้ดำเนินไปอย่างเรียบร้อย ครูผู้สอนเปิดโอกาสให้นักเรียนได้สะท้อนคิดผลจากการเรียนรู้ในท้ายชั่วโมง ครูผู้สอนวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่หลากหลายเช่น การตอบคำถามระหว่างเรียน ตรวจใบกิจกรรมใบงานหรือแบบทดสอบ แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และแบบประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน จุดเน้นที่ ห้า การวิจัยในชั้นเรียนและนวัตกรรม โรงเรียนบ้าน Talingchan-Sangkaew ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และพัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น จึงได้กำหนดให้ครูที่ปฏิบัติงานในตำแหน่งครูผู้ช่วยดำเนินการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ครูที่ไม่มีวิทยาฐานะและครูชำนาญการขึ้นไปจัดทำประเด็นท้าทายเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่งและเรียนรู้อย่างมีความสุข มีการกำหนดปฏิทินการนำเสนอผลการวิจัยในชั้นเรียนและผลการปฏิบัติงานตามประเด็นท้าทายที่ได้บันทึกไว้ในข้อตกลงในการพัฒนางาน สาม การนิเทศดีประกอบไปด้วย จุดเน้นที่ หนึ่ง การนิเทศกำกับติดตามนโยบายเรียนดีมีความสุข นางพงทองชนะบุญผู้อำนวยการโรงเรียน มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อวางแผนงานการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข สาม ดี สี่ รู้สู่ สาม สุข โดยกำหนดให้โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้มีโครงการหรือกิจกรรมต่างๆสอดรับกับนโยบายเรียนดีมีความสุข จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้ผู้เรียนมีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน มีการจัดทำแผนการนิเทศภายในโรงเรียนโดยกำหนดให้มีคู่มือการนิเทศ แบบประเมินการนิเทศรายบุคคล และกำหนดให้จัดทำตารางการนิเทศห้องเรียนรายบุคคล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการวางแผนการพัฒนาอาคารสถานที่ต่างๆภายในบริเวณโรงเรียนและห้องเรียนให้มีความสะอาดสวยงามและปลอดภัยตามนโยบายโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม และเพื่อให้พร้อมรับการนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต หนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนยังให้ความสำคัญในการกำกับติดตามการดำเนินงานโครงการหรือกิจกรรมต่างๆตามแผนงานที่กำหนดไว้เมื่อแล้วเสร็จให้ผู้รับผิดชอบจัดทำรายงานนำเสนอโดยทันที พร้อมทั้งให้จัดทำวารสารประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และเป็นการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของโรงเรียนให้ผู้ปกครองและชุมชนได้รับทราบโดยทั่วกัน จุดเน้นที่ สอง การนิเทศกำกับติดตามสังเกตการจัดการเรียนรู้ Active Learning รายบุคคล ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับการนิเทศกำกับติดตาม สังเกตการจัดการเรียนรู้ Active Learning รายบุคคล ดังจะเห็นได้จากข้อมูลในตัวชี้วัดด้านการสอนดีจุดเน้นที่ สี่ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของคณะครูทุกคน ในส่วนของการนิเทศกำกับติดตามสังเกตการสอนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รายบุคคลนั้น โรงเรียนมีการประชุมวางแผนแต่งตั้งผู้รับผิดชอบและมีการกำหนดปฏิทินการนิเทศที่ชัดเจน โดยมีการนิเทศกำกับติดตามสังเกตการสอนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รายบุคคลจากคณะกรรมการนิเทศภายนอกโรงเรียน จุดเน้นที่ สาม การนิเทศกำกับติดตามหนุนเสริมการดำเนินงานของสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อใช้ในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนให้มีความพร้อมในการใช้งานตามปกติ และมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้บริการ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน สี่แสนสองหมื่นสี่พันสองร้อย บาทในการก่อสร้างอาคารสพทสี่ ห้องส้วม สี่ ห้อง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน สองแสนห้าหมื่นหกพัน บาท เพื่อปูพื้นกระเบื้องห้องเรียนอาคารเรียนแบบสปช หนึ่งร้อยหนึ่งทับยี่สิบเก้า จำนวนห้องเรียนทั้งหมด สี่ ห้อง และซ่อมแซมเปลี่ยนประตูห้องเรียนจากประตูไม้อัดที่ชำรุดเป็นประตูไม้เนื้อแข็งที่มีความคงทนแข็งแรงมากขึ้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท เพื่อทาสีอาคารเรียนแบบป หนึ่ง ซ เดินระบบสายไฟฟ้าใหม่เปลี่ยนหลอดไฟส่องสว่าง และพัดลมเพดานในห้องเรียนทั้งอาคารจำนวน สาม ห้อง รวมทั้งเทพื้นปูนซีเมนต์ใต้ถุนอาคารเรียน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมฝ้าเพดานอาคารเรียนแบบสปช หนึ่งร้อยหนึ่งทับยี่สิบเก้า ที่พังเสียหายจากพายุลมแรง นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียนชุมชน และหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นในการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและรอบรั้วโรงเรียนด้วยดีอยู่เสมอ จุดเน้นที่ สี่ การนิเทศภายในเข้มแข็งเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนมีการประชุมวางแผนแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ และมีการกำหนดปฏิทินการนิเทศภายในที่ชัดเจน โดยจะมีการนิเทศการสอนภายในของครูผู้สอนทุกคนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการช่วยเหลือดูแลปรับปรุง และพัฒนากระบวนการเรียนการสอนตามแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาการจัดการศึกษาและหลักสูตรสถานศึกษาให้ได้มาซึ่งผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย สาม ดี สี่ รู้สู่ สาม สุขของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งอย่างเข้มแข็งเป็นระบบและต่อเนื่อง จุดเน้นที่ ห้า การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นอกจากการประชุมประจำเดือนเพื่อติดตามการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษายังมีการประชุมพูดคุยในส่วนย่อยทุกวันทำการแรกของแต่ละสัปดาห์ เพื่อเป็นการรายงานความคืบหน้าและปรึกษาหารือในปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติงานในรูปแบบของการพูดคุยแบบ Morning Talk และมีการใช้ ไลน์ Application ในการกำกับติดตามผลการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด โรงเรียนบ้าน Talingchan-Sangkaew ได้ดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบาย เพื่อพัฒนาคุณภาพในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนซึ่งก็คือเด็กและเยาวชนในชุมชนจากทั้งสองหมู่บ้านคือบ้าน Talingchan และบ้านสร้างแก้วได้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และเติบโตไปเป็นคนดีมีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติ โรงเรียนบ้าน Talingchan-Sangkaew ขอขอบคุณค่ะ